อืม ทุกคนสวัสดีนะคะ โอ้ย คือผู้งามแต่ว่า เอาจั่งใดดีว่าทรงผมไปซ้ายไปขวาเลือกเอาเด้อ ไปไสก็ไปวะ อืม อ่า แล้วก็ แม่ก็จะพูดในส่วนที่แม่ เอ่อ เอ่อ มองเนาะ เรื่อง เรื่องหนังนี่ หนังที่เพิ่นกำลังสิสร้าง แม่จะไม่เอ่ยชื่อนะว่าหนังยังไงยังไง แต่แม่มองว่ามันเป็นเรื่องอาถรรพ์ อืม แม่ไม่รู้ว่าหนังจะเลือกผู้กำกับ หรือจะเลือกคนสร้างหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่แม่มองว่ามีอาถรรพ์แน่นอน เพราะว่ามัน มันเกี่ยวกับครู ครู ครูชั้นสูง อืม ครูชั้นสูง มันไม่มีใครสร้างหนัง แนว ไม่ใช่แนวสิ เอ่อ เกี่ยวกับครู ถ้าที่ ที่เบิ่งมาเนาะ ครู คือครูทางอีสานบ้านเฮาเนี่ย เขาก็เอิ้นว่าแบบนี้ล่ะ ที่เพิ่นว่าเนี่ย และแม่ก็เชื่อว่ายังไม่มีใครกล้าเอามาทำหนัง อาจจะมีเกี่ยวกับปาฏิหาริย์อะไรก็แล้วแต่ แต่คำ คำเนี้ย มันสูงส่ง อืม ขั้นว่าบุญบารมีบ่ถึงนี่ อุปสรรคแน่นอน อันนี้ในมุมมองของแม่หญิงนะคะ อืม เพราะว่าต้อง ต้อง ต้องหาผู้รู้ เออ หาปรึกษาครูบาอาจารย์ดีๆ เออ บางทีสิ่งที่เรารู้มันก็ยังรู้ไม่พอ อ่า ต้อง ต้องปรึกษา ต้อง ต้องเรียนรู้ว่ามัน มันจะต้องทำยังไงต่อ อืม ต้อง ต้องเพิ่มอะไร ต้องแนวไหน ในเมื่อเราทำหนังเกี่ยวกับครู เอ่อ ชั้นสูงนี่ อืม เราก็ควรจะโปรโมทแบบ แบบพานครูหรือเปล่า เออ ในความคิดของแม่หญิงนะคะ เพราะเราทำหนังเกี่ยวกับครูนะ เออ ครูชั้นสูง สำหรับคำว่าวงการหมอลำ เราก็จะต้องโปรโมทด้วยภาพ ด้วยภาพของสัญลักษณ์ของครูชั้นสูง อ่า แม่มองว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็ ถ้า ถ้าเราไปโปรโมทแบบอื่น มันไม่ใช่ เออ เราทำ ทำหนังเกี่ยวกับครูเนี่ย มัน มันต้องโปรโมทด้วยพานครู ถือว่าให้เกียรติหรือยกย่องเชิดชูครู อ่า แม่หญิงพูดตาม ตามแนวทางที่แม่หญิงเชื่อ อืม ใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร เนาะ การทำหนังเนี่ย เรา เรา แม่ แม่ไม่ได้เก่งนะ แต่แม่รู้สึกว่าหนังแนวอื่นแม่ไม่รู้ แต่ถ้าหนังเกี่ยวกับครูบาอาจารย์เนี่ย การโปรโมทหน้าปกต้องเป็นพานครู ถือว่าเรา เรานึกเอาเรื่องราวของท่านมา มาตีแผ่ มาตีแผ่ เฮาก็ต้องแบบเอาเพิ่นขึ้นโปรไฟล์เลย คือพานครูนี่โชว์เลย โชว์เลย โชว์อยู่ เหมือนสมมติว่าเราจะทำหน้าปกคนนี้ใช่ไหม แต่บนหัวเขาต้องมีพานครู นั่นคือเรากำลังจะทำหนังเกี่ยวกับพานครูนี้ จังสิไหมคะ เอ่อ อันนี้ความรู้สึกของแม่หญิงนะคะ อืม เหมือน เหมือนเรา เรา เราจะทำหนังเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ชาติไทย เอ่อ เหมือนเราจะเอ่ยถึงพระมหากษัตริย์ เอ่อ พระนเรศวรแบบเนี้ย เอ่อ เขาก็ต้องเอาภาพหรือเอา เอาภาพนั่นน่ะของท่านน่ะมา แล้วก็เดินเรื่อง อืม แต่ถ้าเราทำหนังเกี่ยวกับ เอ่อ ครู พานครู ก็ต้องโชว์ ต้องโปรโมทพาน พานครู พานครู ถ้าเหมือนทางใต้นี่เขาก็จะเป็นโนรา ครูโนรา อ่า ก็จะมี เอ่อ พ่อขุนศรัทธา เนาะ ทางอีสานบ้านเฮา ถ้ามีการไหว้ครู เอ่อ โดยเฉพาะครูหมอลำ ก็ต้องเอาสัญลักษณ์ของครูนั้น ครูหมอลำมีอะไรบ้าง ที่เขาไว้เหนือหัวของพระเอกนางเอกหมอลำ ก่อนที่จะทำการแสดง ต้องเอาภาพเหล่านั้นโปรโมท อันดับแรกเลย ถือว่าให้ ให้ทุกคนรู้ว่าเรากำลังจะเอ่ยถึงปาฏิหาริย์ ผ่านครู และแม่ก็เชื่อว่ามีอยู่จริง เพราะว่าอยู่ๆไปร้องเพลงจำไม่ได้หรอก แต่เมื่อไหร่ที่เรานึกถึงครูบาอาจารย์ เออ มัน มันจำได้ว่ะ มันก็แปลกอ่ะ เออ ยกอ้อย่อคู่นี่คือใช่เลย มัน มัน มันถูกต้องเลย มีอยู่จริง ครูมีอยู่จริง ลองอยู่ๆไปร้องเพลงนี่ไม่มีทางจำได้ แต่เมื่อไหร่ที่เรายกมือท่วมหัวนี่ เราท่องคำว่าปัญญาวุฒิกะเลเตเตทิโนวเทนะมามิหังเนี่ย เฮ้ย มันลื่นไหลอ่ะ คำทุกคำมันถูกพลั่งพลูออกมาจากจิตของเรา ทำให้เราจำได้ แม่รู้สึกอย่างนั้น และแม่ก็มี มี มี มีประสบการณ์ในการที่เวลาแม่สิร้องสิรำนี่ อยู่ๆแม่หญิงรำขึ้นมา รับรองกูจำเนื้อไม่ได้ ไม่ถึงห้าคำ เพราะนั่นแม่ไม่ได้ไหว้ครู เออ แม่ไม่ได้นึกถึงครูบาอาจารย์ เพราะว่าการทำหนังแต่ละเรื่องมันก็ต้องแบบไม่รู้สิ เขาอาจจะทำเท่าที่แม่เห็นโปรโมทอ่ะ มัน มันโปรโมทมันน่ากลัว <laughs> น่ากลัวแล้วมันก็ มันไม่เข้าใจ คนดูเขาก็ไม่เข้าใจว่า เอ่อ สิ่งที่ผู้บริหารเขาสร้างหนังเนี่ย เรื่องเนี้ย มันคืออะไร เออ มันมีแต่หน้าคน แล้วก็มี มีความแฝงด้วยความพิศวงหรือแฝงด้วย เอ่อ ความน่ากลัว มัน มันน่ากลัวน่ะ เออ แต่จริงๆหนังเรื่องนี้แม่มองว่ามันไม่ได้น่ากลัวหรอก มันเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องปาฏิหาริย์ เออ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ อ่า เราต้องเน้นมหัศจรรย์ ไม่ใช่เน้นความน่ากลัว เพราะครูไม่ได้น่ากลัวเลย ครูคือปาฏิหาริย์ ครูคือผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา แล้วก็โดยเฉพาะยกย่อ ยกอ้อย่อคู่ของหมอลำแบบนี้ค่ะ เออ แม่ว่า อันนี้อย่าดราม่าแม่หญิงเด้อ แม่หญิงคิดแม่หญิงก็พูด แต่แม่หญิงก็บ่ได้เอ่ยชื่อไผเด้ค่ะ <laughs> อือๆ อย่ามาฟ้องแม่หญิงเด้อ เออ เอ่อ ในปัญหาที่เกิดขึ้น แม่มองว่าเป็นเรื่องอาถรรพ์ ครูบาอาจารย์ท่านน่าจะไม่โอเค ท่านน่าจะอยากให้เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง แต่ผู้สร้างก็ต้องไปทบทวนว่าเขาควรจะเปลี่ยนแปลงอะไร เอ่อ ควรสิแก้ไขแบบไหนจังสิไหมค่ะ เออ ต้องทบทวน นี่คืออาถรรพ์ของการที่จะทำหนังเกี่ยวกับพานครู ไม่ใช้คำว่าพานครูเลย เพราะเป็นครูของหมอลำทุกคน ทุกคนต้องมีพานครู เวลา หรือและถ้าเป็นไปได้อะ ให้เอารถ รถ รถพระน่ะ เออ ถ่าย ถ่ายเข้าไปในรถพระแล้วขึ้นเป็นโปรไฟล์ เออ รถพระที่ประจำวงน่ะ แล้วก็ถ่าย เอ่อ ที่ว่าใส่หัวพระเอกนางเอกน่ะ เออ ขึ้นมา นี่แหละ เขาจะเข้าใจ แล้วก็ เหมือนกับเคารพบูชาหรือว่าเทิดทูนเพิ่นสิไหมคะ เออ อย่างนี้นะ แม่คิดว่า คิดว่า <laughs> ส่วนใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่ แต่แม่เชื่อว่าหนังเรื่องนี้มีอาถรรพ์แน่นอน นี่เป็นสัญญาณเตือน หรือนี่คือสัญญาณเตือนของคำว่าอาถรรพ์ เออ ส่วนจะเป็นเช่นใดยังไง เขาก็ต้องทบทวนว่าเขาจะแก้จุดไหนก่อน เพื่อให้หนังมันราบรื่น แม่ไม่กล้าเสนอแนะ แต่แม่สามารถมีสิทธิ์มานั่งพูดในความคิดของแม่ อันนี้มัน มันเป็นความคิดของแม่ ไม่ได้เกี่ยวกับเขา แต่ถ้าเขาจะฟัง แล้วไปฉุกคิด อันนี้ก็แล้วแต่ แม่เชื่อว่านี่คืออาถรรพ์ของหนังเรื่องนี้ อืม อาจจะมีการเลือกคนสร้าง หรือเลือกตัวนักแสดง อ่า อยู่ที่ว่าเขาจะแก้ไขตรงไหนก่อน เราก็ให้กำลังใจคือเก่าแล้วเอามาลุ้นว่าจะไปในทางที่ไหน ว่าหนังมันจะสำเร็จอย่างไร เคลียร์นะทุกคนนะ สวัสดีค่ะ